การภาวนาตาจิตเรียกว่าเริ่มตั้งมันตั้งมันไปเรื่อยตั้งมันไปเรื่อยในขณะว่าถ้าเกิดว่าช่วงเรียกว่าสมาธิเต็มพุ่มเด้อช่วงสมาธิเต็มพุ่มสมาธิเต็มพุ่มคืออัปปนาสมาธิอัปปนาสมาธินี่คือสงบ สงบตลอดตลอดไปแต่ว่าในระว่างก่อนที่เขาส่อัปปนาสมาธินี่นะ okay. ช่วงนี้สิเป็นช่วงที่เปราะบางเอสิว่ามีความคิดหรือว่ามีความคิดกับว่าพัานใดมันจะเป็นมันมีมังมมม่งบ่มีมั่งช่วงนี้ช่วงนี้แหละช่วงที่เป็นหัวเรีย้ยวหัว่อที่ว่าถ้าไปคิดสะกิดใส่เรื่องใดเรื่องหนึ่งสมมุติบุคคลที่มีนิมิตต่างๆอันเกิดขึ้นถ้าจับ ถ้าจบนิมม,มีปั๊บข่ามามันจะปรุงต้องปรุงแต่งต่อไปเลยเด้มันจะปรุงแต่งต่อเรื่องให้ให้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ยเออมันมันบกคอยมากหรอกในบางส่วนหัวเรี่ยวหัวต่อเออของอัปปนาสมาธิหรือสมาธิเต็มภูมิบ้านในเต็มภูมิพวกนี้คือยังยังมีขึ้นมาหมั่งบ่ขึ้นมาหมั่งแต่ห้าไปหลงไปดึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเป็นจริงเป็นจังปับ๊บเออ บานี้เหลือนสัญญาแล้วห้าสินึกไปปรุงแต่งไป,ป,งจ,งไปจนเกิดสติปิปลาสก็ได้บางคนเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็แล้วแต่เกิดเป็นเป็นจริงเป็นจังได้พวกนี้เพราะว่ามันชิมีอันเดียวที่แทรกเข้ามาเป็นนิมิตเดียวแรกพับเข้ามาจับปั๊บปรุงเลยบ่ปรุงนึกไปเป็นจริงเป็นจังนี่พูดถึงนิมิตในก่อน คือถึงมีมิรในในมันสามารถสางผ่าได้ที่จริงๆจๆิตน้องสางกันเองเป็นเป็นตัวสางภาพเป็นมาเป็นพระพุทธเจ้าลงมาอิลีแล้วก็กราบพระพุทธเจ้าสนทนาธรรมกับเพิ่นแต่ผู้อื่นไปเห็นน้ำห้องดอกเฮาผู้เดียวผู้นั้นเลยเห็นแล้วก็มั่นใจเต็มที่อีกนี่นี่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงระวางอุปจาระกับอัปปนาช่วงตัวนี้ <c oughs> แต่ปรุงแต่งตัอเนึ่งเป็นจริงเป็นจัง,ปจงไปเลยบาทนี่ และวละสิบป้าคอยสูงสิงกับไผระดับอันระดับนี่สิบป้คอยสูงสิงกับไผ่ส่วนมากหรือข้าใจว่าคุยกับภายในภายในเหมือนกพุุ่คุยกับพระอริยะเจ้าหรือพระพุธเจ้าคนดี้หรือคุยกับเทวดาอย่างกับว่าไปนั่นแหละเนี่ยจ <c oughs> ังหวะช่วงหัวเลียวหัวตตแบบนี้คือ,คอประสบการณ์ผมเ,เห็นเห็นมากนั่นแหละ ผู้คนซึ้งไปแล้วก็มีผู้ยั่งอยู่กับมี่แต่เขาบอกแนี่ยว่าจานํำเขามาคิดแต่ผู้ฟังปุ๊บคิดตั้งใดเสียบคิดอยู่กับลมยางเดียวแม่อนางสิเกิดขึ้นกับมันกับเพียงแค่เกิดพานเกิดพานเกิดพานที่พ่นว่าเกิดดับเกิดดับนันไงที่มันบอพานว่าเข้าไปดึงเขามาเออนม่หมายถึงนิมิตทั้งในปฏิภาคนิมิตเออตัวนี้เป็นแบบนี้แต่ว่านี่เป็นจริงเป็นจัง ถ้าเป็นเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นพระสงฆ์พระสงฆ์องค์ที่เท้าเข้ารบนำถือที่มันมีอยู่ในจติตใจสํานึกเข้าอันใดอันหนึ่งอะไรยางหลวงปู่มันหลวงปูป่บัยไวยังสิน่ะเพิ่มขมึ้มาเท้าปรุงแต่งตอนทั้งสิเขาว่าเป็นจริงเป็นจังเลยคิดว่าพระมาสนทอนสั้งส่สิบบาฟังไผ่โดยคนภายนอกสือบ่าฟังไผ่แม้กระทั่งครูอาจารย์นะมาถึงมีชีวิตอยู่นี่ครูอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่นี่บ่าฟังเด้ มันติดฟังผู้ข้างในเออฟังไปฟังมาหลวงแม่น้องคอยเพียนไปเลยเพียนไปเลยเด้เนี่ยมีลายอยู่อันแบบนี้มีลายอยู่บัฟังไปครูอาจารย์ที่เป็นคนฟังครูอาจารย์ที่ตายไปเออนั่นแหละิ่นแก่ไงวะจะนํามาคิดจะนํามาคิดเออมันบ่เป็นเรื่องกิงบกก่กรินจังไดก็เห็นคักๆเด้มันสิไปจังสันเ,ออเห็นคัดขัดเด้อฝืนบอกแบบนี้แบบนี้จดไปเลย จดบันทึกไปเลยแบบนี้เวรทุกสันเด่นแล้วก็เอานําเบาให้ื่ฟังได้แบบนี้ปั้นมูเขาคว้างศูนย์ขึ้นมาสัน่นนี่นี่เด้ออนหนึ่งเด้อกรพวกภาวนาลืมละเอียดเขาละเอียดเขาช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพิ่งมันจะไม่แค่อันหนึ่งเด่นขึ้นมาขนาดนี้บันบ่หลายกันดอก <Okay. S 1> คือเขาเขา้าะเ่กี้มันสับสนปนเปรความคิดพุดเกิดด้วนั้นใน,นลายย่างอาคอยบังคองตัวเองตัวเองตัวเองก็้ามาคอยกั้ามาเราสะเห็นพตุตธเจ้ามาั่งพระสงฆ์ ดาวบวกมั่งสิฟังควพิินคู้เดียวอาจารย์ที่เป็นคนบ่ฟังเอเอถียงพรอมเมื่อธรรมดาเดยเยถียงพรอมดีนั่นแหละยังบอกว่าวิธีแก้คือจะนําเข้ามาคิดนั่นเองเห็นหลวก่านซักตวบาเข้าไปบันนี้อีกอันนึงถ้าถ้าเดี๋ยวเอาอัปนามันจบกัอนอ,อถ้าผ่านผ่านผ่าน,านตลอดเราบ่สนใจในนิมิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นไปยในที่มัน ที่แหลกบลสับสนผนไปมั่วไปเบิดงทั้งกับบสนบสนบสนเริ่มละเอียดเขามากยังววาแต่เราเห็นพุทธเจ้ากับสางยาสนนี่วิธีแก่จะนำมาขิดต่อพระสงฆ์อริยะสาวกโดยเราคือกัสริเราคืออานนท์เราคือสารีบุตรเราคือกจายยาสนจะนําเขามาขิดต่อเด้ปล่อยเลยเด้อแม่น้ำบ่ปภาว n ม,มันกับมันกับภาวนาในโตคือเราหละคือเรียกว่าเอาน้ำเขามาขิด จนเกิดเป็นสัญญาหรือสติมีประหลาดไปน้ากันเลยได้บไแต่คิดเด้แต่ว่าคิดปุ๊บบ่สนใจกับเขารคมกับเขารคมกลับสู่เขาสู่อปัปนาเมื่อสมาธิเต็มภูมิแล้วมันก็อยู่ของมันแหละคิดก็คิด,คดเป็นความคิดอันเป็นสังขารความคิดต่างหากสังขารละขันต่างหากไปคิดพวกนี้สิบว่ามีอารมณ์ก่อเกิดใดไักกว่า,ากระทบกระทั่งก็บอกบอก่อเกิดก่อเกิดอารมณ์ใดนี่สําหรับภายในหลับภายในเด้อไอ้สิบว่าเนะี่ยได มันกคคิดคือกันแต่ว่ามันบ่มีอารมณ์นี่สังเกตเอาตัวนี้มาเป็นตัวยืนยันตัวเองนะสมาธิเต็มพุ่มยู่ก็อยู่เงียบๆยู่แบบ,แบใด้ก็ได้ยู่แบบไดอยู่ผู้เดียวกับสงบยู่หลายคนกับสงบอยู่ตามกลางเสียงก็ถือคือโคมกับสงบพวกนี้สมาธิเต็มเป็นสันมันจะบ่คอยคิดแต่มีผู้มาเบานํำกับเบากอกันคิดคือกันแสดงความเห็นคือกันแต่ว่าสิบ่มีความรู้สึกเขาไปผลไม่ั ẳ นว่าผิดว่าถูก ผิถูกยังแล้วแต่ให้นายะกึ่งกันและกันมีเต็มผู้มันจะไปแบบนั้นก้อนสี่สีเต็มนี่้มีสําหรับเรื่องนี้มตีต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในเด้อพวกนี้สิบๆไม่มากหรอกเดี๋ยวสิเป็นแนวเด่นๆให้เห่าจับติดอจะยามจะจับติดจะนํามาคิดต่อน,นั่นเองจับติดกปเลยจะดึงเขามาอะไรปล่อยลู่อยู่กับร่มหลดมันเกิดขึ้นไว้ข้องมันมันกับไปข้องมัน มันเกิดแล้วมันกระดับมันเกิดแล้วมันกระพ่านไปเองครับบ่เกิดเบี่ยงหนี่ยบ,บ่องนี้มากกับองนี้มากองคนี้มากเรื่อยเรื่อยเลื่อย,อยปล่อยยางเดียวปล่อยอยางเดียวคือจะนําเขามาคิดเข้ามาปล่อยอรูอยางรู้ในร่มย่างเดียวจะไปเพ่งจะไปสนใจตัวน,นั้นบารีพันบานีเรื่องภายนอกบานีเออแต่ว่าสุงซิงกับไพ่กันบานีแบบเดียวกันนั่นแหละเรื่องภายนอกเวลาเขามาหาหม่พวกปับ๊บถ้าไปคิดว่าผู้ดใดผู้หนึ่งสิเขามา คิดลายครับเจ้าของปุ๊บปุุงไปเลยได้แบบนี่หมนใจก่บอ,อสุสุผู้นั้นผู้นี้ว่าเป็นยังงมูหลายหลายคนบ่าเป็นยังงแต่ว่าสิจะเกิดคิดเอาเองบบบนี้คนพวกนี้คือว่าไปไปเห็นคนผู้นี้ปุ๊บไปนั่งมาคิดว่าคนผู้นี้สีว่าทำลายครับปุ๊บแล้วมันจะนั่งเป็นึกบุงแต่งไปเลยเลยเดินจงกรมกะเดินตะโตนั่แหละแต่ว่าใจคิดหนึกถึงเรื่องของคนผู้นี้ ว่าเขาสิขเขามาทำลายมาทำารแบบนั้นแบบนี้มันสิรรวมกันกับผู้นี้มันสิบรวมกันกับผู้นี้เ้ยาวาเลยเด้เออเลื่อนสต,ติสตวิปลาสสติแปลว่าเน,นึกถึงเออวิปลาสมาคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานๆเ้วเกิดข้อว,วันควาวัวาวาดบันขันครามเออข้าใจว่าเขาสิมาทำออทาลายทำไรเออมีสองแบบบนันเออเข้าใจว่าผู้นั้นสิดีครับจะของกับแมนเข้าใจว่าอีกผู้หนึ่งสิมาทำลายทำไรกับแมน พาเอาอย่างหนึง่งก็ได้ย่างหนึง่งคือกันได้สองยางคืออถ้าคิดว่าผู้นีกสิว่าทำลายแล้วก็สิคิดว่าผู้นีกสิว่าปกป้องเด้อันลนี้ยต้องพยายามว่าออให้เงินเห็นไปกระสางห้มันแค่เห็นสซายาแนากับมันขีดปูงแต่งว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้่าไปคิดนึกให้มันเป็นมันจะมันจะเป็นในเจของเองแล้วและะ้วก็ควบคุมตัวเองบ่อยู่แล้วก็จิไปเบ้าให้ผู้นั้นผู้นี้ เสือคอยตามตัวเองเด้พวกน,นี้วิธีแก้กับแบบเดียวกันทั้งนั้นแหละจะเป็นน้ำเรื่องหนาดรูปร่างหนาตาผู้น,นั้นผู้นั้นผู้นั้นมาคิดนะกครับก็มาล้มอย่างเดียวเบงางยู่ไนนั่นแหละเขาก็ยันไปของเขาก็ก็ไปกับมาของเขา,ขาเขาก็คุยกันเรื่องของเขาเนี่ยเข้าจากเข้าน้ำมาเขามาคิดเกิดกลายเป็นเล่าเกิวมาทัานทีเลยแล้วมีอัตตามีตัวตนเกิดมามีอารมณ์เกิดมาละระวงังหนีเด้อมินมิน ก็จะถึงสมาธิเต็มพุ่มบอกง่ายๆเออแต่ว่าอัปปนาสมาธิันจะไ้แปรไปอีกแปป้ล้วละเราตลอดละว,ว่าเน้วมันนี่เออจ<อ>ิตตั้งมันในความสงบอันหาประมาณบ่ได้หมายถึงว่ามันสงบตลอดเออ,เอ,อแล้วก็มันก็มาบวกด้วยการเห็นอนิจจังอนัตตาพร้อมแท้จริงก็คือทั้งสองอย่างบว่านอกและวา่าในในคือการเห็นนิมิตทั้งในนั่นแหละือเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระสงค์เห็นเทวดานั่นแหละเออนั่นแหละจะนําเขมาคิด เรานำเขาไม่ขิดนอกก็คือเห็นกันเดือนนี้เออเห็นกันเดือนนี้เ่ราว่าข้าค้นเด้สัตว์กับวา่าสัตว์กับเป็นหมายถึงคนบนน,น,าานั้นจจนเาเขาไม่คิดเอพราะมาตันนั้นสิจ้องถะกัดกูเด้ตั้งแต่วานขไปท้ามั่นนะเอว่าคนบนนั้นสิจจองทำารกูหรือบางที่เห็นเขาเหนือกว่ากับมีเด้เห็นเขาเหนือกว่าหรือด้อยกว่าเขาบ่าเหนือกว่าข้อของหละคิดว่าเขาเหนือกว่าน้ามาปุงเฮ็ดเห็นจะของยานเขา แต่เขาด้อยกว่ากับเฮ็ดใ่เจ้าของเจ้าของเองหรือว่าเขาตำกว่าเนี่ยออวิธีแก้กแบบเดียวกันจะนํำมากับเข,า,ขาสู้รบด่วนเบาบานอกเบวบานในแหละมันจะเขาสู้เต็มของมันเองแต่ถ้ามันเต็มแล้วมันเตทุกอย่างมันจะไหลลงสู่อันนี้จังอนัตาทั้งบดกันแหละทั้งว่าระวังตัวนี้อยู่คือพอเข้าเป็นนนัแหละ ผูคนไปน่นซอยแน่มันจะขาผมแล้วมันจะขาผมแล้วมันจะขา,ผม,มะขาผมแล้วแล่นมาด้บันอะไรถ้าติดดีหมายถึงติดผาพมิมีถี่พึ่งพอใจที่ตัวเองเคยคิดหนักเอาไว้บาดี่าเห็นดีคือเห็นเห็นผ่าพ,พระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าลอยมาแล้วก็ยืนยิดลอนทำกางอากาศก็นั่งคุบเข้าลงเออถาวายงานมีคุยกันนังสั่น,นส่ไม่มื่อนั่นสิ กกยิ้มยิ้มจ้องแตล่ลดภาวนาดีเด้เออแต่ว่าพวนาติดอจากจ่าอมันยังยังติดอันนั้นอยู่ติดภาพดีนั่นแหละติดผาพ,พระพุทธเจ้านั่นติดในนิมิตอันนั้นเดินตรงกลมบ่เมยบ่ลาเด้วกนนี้นั่งกนงันนั่งเออแล้วก็บอกม่พวกความยอมาประมาทผมเด้อเย่มาอ่านไก่ผมเด้อแบบนั้นผมนี่เด้อผมบรรลุก,ก็มีเด้ถ้ามาาบอกเอเอก็ไม่กระทังการเห็นแสงนั่นแหละนั่นแหละหลายอย่าง อกาบาทบ้ันบ่เบิดดอกมันเยอะบานนี้ทาทาติดแบบนั้นหมายถึงว่าเห็นตามคพามเข้าใจว่าเป็นของจริงแบบนั้นแบบเห็นภาพพระพุทธเจ้าแบบเห็นแสงสว่างกระจ่างแจ้งหรือว่าเห็นภาริยะสง์สีติดแบบนั้นบัดบัานนึเที่ยวไม่มากโซว่าเป็นผีเป็นเปรตมากก็เลยเป็นจริงน้ำผีน้ำเปรตพอมเห็นพระพุทธเจ้าเป็นจริงแล้วก็เห็นผีเห็นเปรตเป็นจริงอ บานียานตายพาอตายานตายอ,อันภาพนั่นก็เปลี่ยนเปลี่ยนในตาจากของเองกลายเป็นตายมพบานมาที่บารีโอหัวผ่าแดงเน็บเดียวโตวบักไงเออ,ส,ส,ส,อะะสูงสองว่าคนละสูงสองว่าสามว่าและนะ้วเอาแล้วบานี้ม็เพราะว่าความเคยชินในการนำขวามเหนึ่งปุงแตงบ่เออข้าใจว่าั้งสัน่นคือเขาต้องมาเอาชีวิตออแล่นออกมาแลลวบานี เออ้ากันแลนบุญแลนกบมาโลงคั่กันกบมาเนาะตาสินเออแล้วก็เอาข้ากขเอาไปผูกไว้เด้สิของกิงแค่นนเบาหนิเออบอกน้อยมึงก็ยุ่ยเบามึงยุ่ยเบาบอกน้อยนะแล้วมึงก็ยุ่ย่บกมันซึกไปแลี้ยงนเออมึงก็ขุบน้ำเขายุ่ยบ่แมนกว่อขุบกันไหวดิ อะไรสัญญาบีประลากบแมงานสติวีประลากบแมยานมันบอกถึงกันนันดอกแตาฟังันคู่อาจารย์มันว่ามันบอกแม่นมันแม่นแตเสือเพิ่นเด้อเพิ่นเป็นมาก่อนเบิดแหละทั้งบ่เป็นแบบนั้นเพิ่นเห็นมาก่อนเบิดแล้วเพิ่นจังกาเว้าจังกล้าบอกจังการแนะเด้นนี่เออเห็นมาเบิร์แต่ว่าเฮาบ่เป็นแบบนั้นนะเพียงแต่ว่าเห็นจริงแต่เรื่องไม่จริงจะนำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาคิดนึกบุงแต่ง ใช่คิดดึกบุงแต่งจะเกิดกลายเป็นจริงจริงกับจริง้ะตนได้บ้างนี่เออผู้อื่นปลอมเบิดเลยไปทกไปเถียงกันอหละนี่เรื่องค้นกับือกันเข้าใจว่าเขาสิมันมีเรื่องตอนเรือง,งการเรื่องการพูดกับมาบวชบวชไปบวชมั่นนั่นมาเห็นกันเรื่องมื่งการอันนี้ผู้นี้ปามีมาบวชจากว่าล่ะ ผู้นี้กับบวกระคนบ่เคยนหุจักกันเด้คนบ่เคยหูจักรันจังมันเผ้าหน้าไปยังได้แล้วออไปหอนกับไปฟ้องอาจารย์ฟ้องอาจารย์ว่านี่ไปนอนน้ำเมีย่ยผมธรรมดาบอกตั้งแต่บ่เคยหูจัก,กันเลยบ่บ่หูจักรนเลยว่าผู้นี้เป็นไผ่บ่กระหุจักรนได้นี่บเป็นจริงเป็นจังได้ผมเห็นครับตาผมยืนยัน เออยืนยันใจเต็มที่ว่าแมนแมนนี่นอนกับเมียผมกันตัวสิเออเอาสารุปว่าพ่อตาเขาแก่หายมาแล้วแก่แก้หายแล้วอืมก็เลือามว่าก้อนสิเป็นเพียงใดเห็น,นพระองค์นี้รอก็เพิ่นเนี่ยนี่กับนมีเด้อว่าวิ่งรอแต่หันหน้าเอาเอต่านเป็นอันไปไปเห็นเมียเพิ่นเมียเพิ่นสิมักทั้งตันตังส่คิดได้เลยนีใครว่าเขาคิดได้นี่แ้วเขาก็คิดซึมเขเขาซึมเขาซึมเขา เลยเกิดเป็นภาพจินตนาการเข้าไปแล้วก็ฝันพร้อมฝันมาเพื่อนี่ไปนอนกับเมียจะของคนเดีเนี่ยเอาเป็นจริงเป็นจังสี่ขากันันเด้ว่ารรมดาเดเออถามพิน่นี่มึงหูจักเขาอยบ่บว่าผมหูจักเลยเด้ยเคยเห็นเนี่ยเขาจะบอกมึงไปนอนกับเมียเขาจังไ๋ผมสิงููจักบอกผมอยู่นี่ทางนี้บ่เอ้บ่แมน่นดึงดันใจกันันเด,ด้เป็นคือของกิงนงเด้อพม่นนี่ก็บ,บ่กููจักเป็นสัน่น นี่นั่งมาว่าให้ฟังว่าพ่อมาเบิดแหล่แบบหลายแบบนั่แหละน่แหละอันนี้ก็อีกแบบหนึง่งบัตรมันเศร้าได้ยังมาถามืจอได้เบิดได้บัตรมันเศร้ามาแล้ว <Okay. S 1> มันคิดแบบนี้มันไปอิจฉา,า,าเขาเพาเขารอว่ารอว่าแรืว่าแต่เมียกุยเห็นเมียคุยิูบหมักบ่พานะเอ,อนี่แหละมันคิดคิดไปคิดไปเรือเลยเป็นเรื่องเป็นรล่าจริง,งๆทั้งทั้งฝันเดินจากรกลมันก็เดินยุ่มมันเดินตะโตมันมันไปเดินจับร,ร,ร่ม มันเดินคิดเรื่องนี่นะเอาไปมันันหมุนเขาเลยเป็นกิ่งไปเลยบาดนี่กิ่งมันนั่นแหละนั่แหละผูกกันไว้มันจะขาเขาผูกกันไว้เดี๋ยวนี้ก็มีนี่แหละอย่างว่านักพาวนาทั้งหลายก็จะยามอยู่กับลมจะนําสิ่งที่หูได้ยินตาเห็นมาคิดต่อเด้ชินเด้ช่วงมันละเอียดเขาละเอียดเขานี่เออมันจะมีเรื่องเดียวที่นี่นมาคิดมันจะได้กิ่งไปเลยได้บดนี่นี่แหละก็เรื่องอนแบบอุปจาระ ละเมนช่วงลอยต่อระวางสิสมาธิเต็มพุ่มตอนท่านเต็มดอกมันลอยไปทั้งไม้ก่อนมีกับมีเออประเภทน้าแสงกับมีเด้ขึ้นก็ไมุ่่นมันขึ้นได้แม่ยังได้ั้งเงินขึ้นยังนี่เออดวงธรรมมันว่าธรรมดาบ่ะเออแสงสว่างมันมันลุกขึ้นเลยเด้นั่งมันนีมันนั่งนั่งรับตาผมมันรับตาไปแล้วมันก็เดินไปตามแสงเดินไป ขึ้นกบย่างไหมป้าตันขึ้นได้จังได่แบกไง่บักสูงเออมันไปหัวเมืองน่ะได้บอกแล้วน่ะไอ้เออก็ทั้งกกย่างกับกย่างสูงขั้งสามสี่งานหนึ่งไหมเห็นตะกอดซันยื่นสิเดี๋ยวหาทั้งคืนก็บ่าเห็นซอยผมแน่ซอยผมแน่อยู่มึงขึ้นไปย่างดวงท้ำพระคืนมันวะ <laughs> ดวงท้ำมันเป็นยังไดดวงท้ำโอ้ยมันสว่างวา่าเด ข้าวใส่ประกายพึ่งแต่พมก็น,นั่มือเอาแล้วส่นืน <ừ> บาดจีลง้ง้านคนตอกนั่นนะขึ้นไปเอาดิยานสัน้นต้องทั้งทั้งต้องเอาข้าวผูกแอไว้ฟอร์มแล้วใครเงี้ยค่อยลงมาน้ำบันใดที่เขาจะเอาไม้ตอกคือคนขึ้น้นานกหอายังเนะนี่ยนี่ก็มีเ่เลยอ, <ừ> อานลคนลงตกเหวหุ่นไคแนวมันบนมันมันผสงขัก ประมาณสิบเมตรนี่แหละเนี้ยนนะ่ะน่ะน้ำมาดวงธรรมดวงธรรมแต่อย่างหัวเด้มันมีวัตถุรูปแบบนั่นแหละเออแสงสว่างมากกับคนคนนั่งสมาธิเอาเอา,เอามือใส่จังสีคนว่าเออคนกนั้มไปประธานเอาพูทธเจ้าประธานดวงธรรมพู้อ้นก้องอ้อยอยู่ทางไตเออแต่ว่ามันบอกมันบอ่บาดเจ็บว่บบาเป็นอย่างองค์ชั่นนั่งรักษาอยู่นั่แหละ ชันยังรักษาคนออสมบัติหรือนั่นแหละมันออกมาในรูปแบบนั้นแหละปิตินั่นแหละยังรักษาคนไว้ยยุคสั่นกองอ,อ้เอเนาะผมเมื่อึออ้นมาไปใส่หลักไปใส่หลักเข้ากันน้ำยู่เนาะนี่ยังไปใส่ดวงรรำประกายพึกเครื่องยืนยันว่าผมบรรลุโสดาบันมาสัน่นเออผู้ใดบอกมึง พอพุทธเจ้าวานี่เราประทานบวงธรรมให้แก่เธอเธอได้ถึงกระแสแห่งสดาบันแล้วเธอได้ถึงกระแสแห่งพระนิพพานจงมาลับเอา่ะเออเพิ่งกับคุกเข้าขึ้นแล้วเพิ่งก็เอาแล้วกันไปแล้วบาทเออวางสิเบสนี่แหละผาเหวบางัานนะเอออยังนั้เอิแบบนึงแม่มึงบันนี้กูหาทางลงทางไหนเ้าไปเอาเออยืนต้องจ้องขึ้นอยู่ได้ล่ะเออลงไปตึมก็จ้องขึ้นเลยมึงลงมาหยั่ง ผู้ใเจ้าประธานดวงธรรมนี่ก็มี่ด้อเนี่ยล,ลายยางที่เป็นพยายาาให้บอกให้พวกเฮาว่าคำว่าแค่เห็นไ้บ่บ่ต้องนำเขามาคิดแต่ว่าสักตะว่ากับแม่นั่นแหละแค่เห็น่านำเขามาคิดแต่บ่ปล่อยผ่านเออมันก็เห็นไม่ไปเลยเห็นไม่ไปเลยคือเข้าเห็นเห็นไปทวทีบทวแเดนนั่นแหละแต่เข้าสิเก็บสิ่งที่เห็นเขามาตาเข้าเห็นนี่เลย,เลย แย่ e ้เก็บสิเห็นกับมานั่นแหละมันจะเกิดการสัญญาตั้งบิปผลิตตั้งสติกับสิบีประหลาดไปปอมนั่นแหละตั้งไว้ทุกคนพยายามจะเป็นคนคิดมากแต่ให้เห็นสิ่งที่เข้าเห็นเปนเป็นของเกิดดับเป็นของบ่เถียงเป็นของบ่กจีรังเห็นคนเดินมาแล้วมันก็เดินไปตัวมาเดินมาแล้วมาก็เดินไปตัวนั่นแหละทั้งคนสัตว์ที่ของดินฟ้าอากาศแม้กระทั่งนิมิตต่างๆนั่นเกิดขึ้นมันก็เกิดแล้วมันก็เศร้าตัวมันก็เกิดเน่าไม่ไปเลยเปิดเน่าไม่ไปเลย นอกไม่เสมอกันนั่นแหละเคล็ดลับมันแค่อยู่ในล่มเห็นเธอซื้อได้ยินเธอซื้อได้กินเธอซื้อนด้ไหมแค่เห็นแค่ได้ยินแค่ได้กินกนี่แมนั่นแหละแต่ถ้าเอานํามาคิดนั่นแหละมันจะจับมันจะเป็นกับดักเออดักจะคล้องเหรอจะคล้องแล้วดักจะของนีะะง่เขารัยกว่ะเออหลายโพดดวงทาประกายพล่งขุนปลายย่างโอ้ยแลก็เื่อคนแล้วสูงว่ากุกยานเหรอธรรมดาวะ เอาในเอาเอาคนที่เขาเคยขึ้นกุ๊กไม่เอาเพิงขึ้นหันอกได้มาตอกเอาตอกว่าให้ตอกไปเออลงมากันยังได้อุ้มลงมาได้ประคองลงมาไหมสั้นเยอะสั่นถูกเสือกได้แอวพอมข่าวเสือกข่าวเอไรขึ้นต้นต่้มใครอยู่ดอกันขึ้นต้นสูงไปเอ้ยป่านกูขึ้นแมงกูก็ะยานเหมือนมีรถตรวจดวงท่อมอะไรก็ให้เข้ามา คำว่า,าสติสตินี่คือสติดูลลมหายใจเขาออกคำว่า,าสมาธิก็ตั้งมันอยู่กับลมหายใจหลวดเด้อะสตินึกลมเขาออกเห็นยังกระางจะไปจับมันสติก็ไปว่าคิดถึงนั่นแหละคิดถึงหรือระลึกนั่นแหละแต่เขาเห็นจริงนั้นเขาจะไประลึกถึงสิ่งนั้นเห็นอย่างคือบดึงเข้ามาอยู่กับลมสมาธิก็ตั้งมันก็ตั้งมันในลมนั่นแหละนั่นแหละ เกาะล่มใบยึดล่มใบเดียวกันนั่นแหละสมาธิจิตตั้งมัน่นตั้งมัน่นตั้งมั่นกับลมลมบม่มีรูปร่างสูตนมันปรุงแตง่งกว่าทั้งอื่นอะไร้ดอกแล้วยืงสัน้นธรรมดาเนี่ยมันนี่มีมีจุ่สมองมเห็นมาเบิั่นแหละลพวกพญานาคเขามันกัมีบ่ได้แก่ยากหรอกพญานาคผีเขาา่ากับพญานาคเขา่าไฟกอกยาจูดเลยเอยมันซึมกับไปได้ พวกสิมันสิสคิดมันสิคิดกลุ่มเข้าไปของมันดอกจริงจังเข้ามันอ่ะแล้วก็ยกมือขึ้นเฮ็ดหัวฟูฟูฟ้าๆนี่บังบ่งคุณนีแกว่าพันยามากจูนลุกเล้วเออสะบัดดงบัดนึงโปออกแล้วเนาะวะมีเบิดเออแล้ว่าผู้ใดมึงมาเข้าอยู่นี้แต่ว่าถือยาสูกกูจุดถูกจูดมึงเองบ่บูซามึงได้กูจูดมึงและงซั่น หลายย่างเันดอกพอต้องตกใจมันมีสุถูกรูปแบบเออมีถูกรูปแบบดวงถ้าคุนสิบเมตรมนละอึ๊บวันหนึ่งอันผู้ดวงถ้ำเลยอัน,นแสงแสงโซดาขึ้นเราั้งกกใหม่แสงโซดานั่นแหจะบอกแ่ทุกคนหยายย่ามยน,นําำสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ยินมาคิดถอแไปคิดเต็ มันจะมีดอกในช่วงนั่นแหละที่ว่าช่วงร้อยต่อระวังคณิกะไอ้บวมนไอ้สมาธิเริ่มสิเต็มพุ่มมันจะมันจะวางมั่งมีมามั่งวางมั่งมีมามั่งแต่เ้อาไปจับจิดอันหนึ่งปั๊บเรื่องใดเรื่องหนึ่งคนใดคนหนึ่งปั๊บมันจะปุงแต่งไปต่างๆหน้านี่บอกว่าถือแล้วแต่บุตรนี่คิดเป็นอาไดคือบักนั่นแหละเออมันนอนกับมีผมมาตัดเออตะคองกับบวชยู่วัดพรนนี่กับบวชว่าแต่ทั้งอื่นบ่หูจักกันเลยเด่นี่ก็ยังเป็นไปได้ ออเออน,นั่นแหละกันยืดมำห้าวเด็ซอยแดมจิขาผมซอยแดมจิขาผมเหมือนแบบดรีนเขา,เเขาลิ้งกั้วผมผู้ดันรัดผูดดีรัดกระูกันไปผูกกันไบก็มีทั้งสั้นแหละอีกผู้นึงกะเข้าใจว่าเขาไปยืนถือมีดจอ่อถาขาอยู่หน้าประตูเนาะตาสินยากเนาะตาสินเอาถือมีด่าทาขาอยู่ประตูได้หน้าประตู มันเป็นความคิดเป็นความอะรจริงตั้งแต่มอยู่ไผอยู่มั่นมันไปคิดแขกันไ้แนวหนึ่งห็นใจว่า่ะอแล้วก็แต่ละเมือแต่ละเว็นมันบ่าคิดยังมันจะเอาสนะกันมันปุงไปปุงไปปุงไปจนเป็นเกิดอารมณ์จริงเดี๋ยวเห็นหน้ากัน้สือกมันกึ่งตาใสมันคิดตอาเองนั่นแหละเดี๋ยวเห็นกันเสือกเขาวิาญาณยุ่ไกลๆคนกับว่าวใส่จากของเด้นั่นแหละมันนนอมเข้ามคิดเห็นใจว่าอะในสั่นตัวมีน้ำเลากับมีอยู่ มันั่งซื้อคยไปหลายไม่ม om <ati> ีหลายตัาไดทั้งหลายขึ้นดักนันมดนี่แต่ว่ากันคื่าเขาภาวนาอืะไรช่วงด้วยตอนช่วงละเอียดเข้าละเอียดเขาพราะท่านถึงว่างอนะยังสั่นเอาละก็